สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดทับไทรทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะครับ คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ วันนี้เป็นครั้งที่1นะครับ นักเรียนสามารถจดจุดประสงค์การเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมนะครับ หน้า 96 ได้เลยนะครับจดจุดประสงค์ลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า 96 ไว้นะครับ จุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับ มีสั้นๆ ดังนี้ครับ คือการสังเกตครับ และบอกชนิดสิ่งมีชีวิต และอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆได้ 1ครับนักเรียนต้องสังเกตครับ2ครับนักเรียนต้องสามารถบอกความสัมพันธ์ได้ครับ นี่คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับ ใครที่จดจุดประสงค์ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับครูต้อมจะอัพลง YouTube ให้นะครับ จากภาพครับนักเรียนเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างครับครูต้อมได้วงกลมไว้ให้แล้ว นักเรียนลองพูดบอกครูต้อมมาในวิดีโอหน่อยครับผม นักเรียนเห็นอะไรบ้างครับ กวาง นก ดอกไม้ กบ แมงปอ ปลา มีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดใช่ไหมครับลูก นักเรียนสังเกตสีของวงกลมครับ สีแดงหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่เป็นอะไรครับ เป็นสัตว์ ส่วนสีเหลืองเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอะไร พืช จากรูปนักเรียนจะเห็นว่า พืชก็ถือเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ คน สัตว์ แล้วก็พืชนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะสามารถตายได้ สามารถเจริญเติบโตแล้วก็สามารถตายจากโลกนี้ไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นพืชก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ให้เข้าใจตรงกันอย่างนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดในรูปนี้นะครับ มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ และสัมพันธ์กันอย่างไรครับ นักเรียนตอบครูต้อมได้ไหมเอ่ยนักเรียนอาจจะยังงงกับคำถามนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนกัน เพื่อที่จะได้รู้ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่รวมกันนะครับ นักเรียนครับ แหล่งที่อยู่หมายถึงอะไร แหล่งที่อยู่หมายถึงบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่รวมกัน อ้าวครูต้อมครับ ก็เห็นต้นไม้ต้นนี้ก็มีนกอยู่กันแค่2ตัว แล้วครูต้อมบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกันได้อย่างไร นักเรียนครับ ต้นไม้ต้นนี้อาจจะไม่ได้มีนกอยู่แค่2ตัวนะครับ ถ้าเรามองสูงขึ้นไปบนยอดไม้ อาจจะมีมด อาจจะมีผึ้ง อาจจะมีหนอน อาศัยอยู่รวมกันบนต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวก็ได้ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น ต้นไม้ต้นนี้จึงเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์หลายๆชนิดเช่นนก มด ผึ้งหนอนหรือแมลงต่างๆก็ได้ แต่เราอาจจะยังมองไม่เห็นเขาเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นแหล่งที่อยู่ก็เลยหมายถึงว่าบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่รวมกันนะครับนั่นเองเนาะ ต้นไม้ใหญ่กับค้างคาวมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับนักเรียน ต้นไม้เนี่ยให้ค้างคาวเป็นที่อยู่อาศัยครับ ค้างคาวเนี่ยใช้ต้นไม้ในการเกาะแล้วก็พักเป็นที่อยู่อาศัยเอาไว้หลบภัยก็ได้ อ้าวแล้วต้นไม้ได้อะไรจากค้างคาวครับนักเรียน นักเรียนเคยได้ยินปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ไหม ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยขี้ค้างคาวเคยได้ยินไหมครับ นะฮะค้างคาวก็อาจจะไปกินผลไม้ต่างๆกินแมลงเสร็จแล้วก็ ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต้นนี้นี่คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับค้างคาวได้ที่อยู่อาศัยส่วนต้นไม้ได้ปุ๋ยจากการที่ค้างคาวเนี่ย ที่ออกมานั่นเอง นะครับ สนามหญ้ากับกระต่ายครับ สนามหญ้ากับกระต่ายมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ กินกันเป็นอาหาร กระต่าย ได้หญ้าเป็นอาหารครับก็คือกระต่ายกินต้นหญ้าเป็นอาหาร นะครับอ้าวแล้วต้นหญ้าได้อะไรจากกระต่ายครับนักเรียน ได้ปุ๋ยจากมูลของกระต่ายนะครับไม่ใช่แค่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับนักเรียนต้นหญ้าเนี่ยไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้เหมือนสัตว์ถูกต้องไหมครับต้นไม้เดินไปไหนมาไหนไม่ได้ใช่ไหม แล้วต้นไม้เขาจะเจริญเติบโตไปยังแหล่งต่างๆได้อย่างไรล่ะ กระต่ายครับกินเมล็ดอ่อนของต้นหญ้าแล้วก็วิ่งไปในที่ต่างๆแล้วก็ไปถ่ายมูลเอาไว้ พอไปถ่ายมูลก็ในมูลก็จะมีพวกเมล็ดอ่อนของพืชที่กระต่ายกินเข้าไป เมล็ดอ่อนเหล่านั้นก็จะเจริญเติบโตในที่ต่างๆที่กระต่ายไปเป็นการขยายพันธุ์ของพืชนั้นไปด้วย นี่คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะต้นหญ้าไม่สามารถจะเดินไปเจริญเติบโตที่อื่นต่อได้ถูกต้องไหมครับแต่กระต่ายเนี่ยกินต้นหญ้านั้นเข้าไป แล้วก็วิ่งไปในที่ต่างๆแล้วกระต่ายก็ถ่ายมูลเอาไว้ ในมูลของกระต่ายก็จะมีเศษต้นหญ้ามีเมล็ดอ่อนของต้นหญ้าก็เจริญเติบโตทำให้ต้นหญ้าขยายพันธุ์ต่อไปได้ นักเรียนอาจจะเคยเห็นต้นไม้ที่ขึ้นตามซอกตึกสูงๆเพราะอะไรครับทำไมถึงไปขึ้นอยู่บนตึกสูงได้ต้นไม้เดินขึ้นไปเองหรือเปล่า พอนกกินเข้าไปถูกต้องไหมครับนกกินเมล็ดต้นไม้เข้าไปแล้วนกก็ไปขี้อยู่บนตึกสูง พอนกขี้ออกมาก็จะมีเมล็ดต้นไม้นั้นออกมาด้วยทำให้ต้นไม้ไปขึ้นอยู่บนตึกสูงได้อย่างที่นักเรียนเคยเห็นกัน นะครับ นี่ก็คือการพึ่งพาอาศัยกัน นะครับ เดี๋ยวครูต้อมจะเปิดวิดีโอนะครับให้นักเรียนดู3สถานการณ์ นะครับสถานการณ์ที่1คือสนามหญ้าสถานการณ์ที่2คือแหล่งน้ำสถานการณ์ที่3คือต้นไม้ใหญ่ นักเรียนจะดูวิดีโอทั้งหมด3สถานการณ์นะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตจากวิดีโอคือ สิ่งที่พบในวิดีโอมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างอยู่ในวิดีโอ อย่าลืมว่าสิ่งมีชีวิตรวมไปถึง ต้นไม้ พืชสัตว์คน พืชสัตว์คนถือเป็นสิ่งมีชีวิตเดี๋ยวนักเรียนต้องดูว่าในวิดีโอมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างและพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่พบในวิดีโอเขามีพฤติกรรมอย่างไร หนึ่งคือในวิดีโอเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคนสัตว์พืช สองพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่เห็นในวิดีโอเนี่ยเขามีพฤติกรรมอย่างไร นักเรียนต้องสังเกตให้ดี เมื่อนักเรียนเนี่ยดูวิดีโอครบ3แหล่งแล้วเนี่ยให้นักเรียนเลือกมาแค่1แหล่งวิดีโอครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้าแหล่งน้ำหรือต้นไม้ให้นักเรียนเลือกมาแค่1แหล่งแล้วบันทึกลงในใบงานหน้า 96 ส่วนวิธีการบันทึกเดี๋ยวครูตั้มจะขึ้นตัวอย่างให้ดูว่าทำอย่างไร นะครับ หน้า 96 คือการบ้านของเราในวันนี้ นะครับแต่เดี๋ยววิธีทำอย่างไรเนี่ยครูตั้มจะขึ้นตัวอย่างให้ดู นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูวิดีโอทั้ง3แหล่งก่อนเริ่มจากแหล่งที่1คือ สนามหญ้านักเรียนดูแล้วนักเรียนก็สังเกตดีๆนะครับ ไปดูสนามหญ้าก่อนครับว่านกกับสนามหญ้าเขามีพฤติกรรมอย่างไรนะครับ นกกับสนามหญ้าเนี่ยนกเขากำลังทำอะไรอยู่ นกเขากินอะไรครับ กินเมล็ดหญ้า นกเขากินเมล็ดหญ้าอย่างที่คุณต้อมเคยเล่าให้ฟังว่าต้นหญ้าเนี่ยไม่สามารถเดินไปเองได้แต่ว่าที่มันไปขึ้นตามที่ต่างๆได้เพราะว่า มีสัตว์นำไป นี่คือแหล่งที่หนึ่งนะครับคือนกกับสนามหญ้านะครับไปดูแหล่งที่สองครับแหล่งน้ำครับ แหล่งที่สองคือ ปลาการ์ตูนกับปะการังเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับนักเรียนก็ดูพฤติกรรมและดูความสัมพันธ์นะครับ ปลาการ์ตูนเนี่ยอาจจะใช้ปะการังเอาไว้สำหรับหลบภัยเอาไว้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยนะครับส่วน ปะการังได้ประโยชน์อะไรจากปลาการ์ตูนนะครับเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะมีพวกตะไคร่น้ำใช่ไหมครับทำให้ปะการังเจริญเติบโตลำบากปลาการ์ตูนก็จะคอยกินตะไคร่น้ำนะครับให้กับปะการังทำให้ปะการังเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ไปดูแหล่งที่3ครับ แหล่งที่3ก็คือลิงกับต้นไม้ใหญ่ นะครับลิงได้ประโยชน์อะไรจากต้นไม้ได้ที่อยู่อาศัยได้ที่ หาอาหาร ต้นไม้ได้อะไรจากลิง ได้ขยายพันธุ์ต้นไม้เพราะเวลาลิงกินผลไม้แล้วลิงก็จะไปอุจจาระไปถ่ายในที่ต่างๆต้นไม้ก็ได้การเจริญเติบโตในขยายพันธุ์ในที่ต่างๆนะครับก็ทั้ง3แหล่งที่นักเรียนดูนะครับเวลานักเรียนไปเขียนหน้า96นักเรียนต้องเขียนยังไง อันนี้ครับ หน้า96ผลการสังเกตข้อ1ครับ สิ่งมีชีวิตที่พบในสารคดีได้แก่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสมมุตินักเรียนจะเลือก นกกับสนามหญ้านักเรียนก็ต้องเขียนนก มีพฤติกรรมอย่างไรสนามหญ้ามีพฤติกรรมอย่างไรเขียนแยกเป็น2บรรทัดนะครับนก1บรรทัดสนามหญ้า1บรรทัดมีพฤติกรรมอย่างไรเขียนบรรยายไปด้วย หรือนักเรียนจะเลือกแหล่งที่นักเรียนสังเกตก็คือ ปลาการ์ตูนกับ ปะการังนักเรียนก็เขียนว่าปลาการ์ตูนมีพฤติกรรมอย่างไรปะการังมีพฤติกรรมอย่างไร หรือนักเรียนจะเลือกลิงกับต้นไม้ใหญ่บรรทัดที่1นักเรียนก็เขียนว่าลิงมีพฤติกรรมอย่างไร บรรทัดที่2ต้นไม้ใหญ่มีพฤติกรรมอย่างไรนะครับนี่คือ สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนพบในสารคดีนักเรียนเลือกมาเพียง1วิดีโอเท่านั้นที่นักเรียนต้องการจะสำรวจที่นักเรียนต้องการจะเขียน อย่าลืมนะครับว่าต้องเขียนพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเลือกด้วย อันนี้คือข้อที่1หน้า96นะครับ ต่อมาครับข้อที่2หน้า96ครับจากสารคดีสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอย่างไร ถ้านักเรียนเลือกนกกับสนามหญ้านักเรียนก็ต้องเขียนว่านกเนี่ย หาอาหารบนพื้นสนามหญ้า กินเมล็ดของต้นหญ้าเป็นอาหาร ส่วนสนามหญ้าเป็นไงครับได้ นกเนี่ยในการที่บินไปที่ต่างๆแล้วก็ไปถ่ายอุจจาระเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ ทำให้ต้นหญ้าเนี่ยเจริญงอกงามในที่ต่างๆได้ หรือนักเรียนเลือกปลาการ์ตูนกับ ปะการัง นะครับปลาการ์ตูนก็ได้ประโยชน์จากปะการังก็คือเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่หลบภัยใช่ไหมครับ ส่วนปะการังก็ได้ประโยชน์จากปลาการ์ตูนก็คือ ใช้ ปลาการ์ตูนเนี่ยมาคอยกัดกินนะครับพวกสาหร่ายพวกตะไคร่น้ำที่มาขึ้นบนปะการังเนี่ย ทำให้ปะการังเนี่ยอาจจะตายหรือว่าเจริญเติบโตได้ไม่ดีปลาการ์ตูนก็มาช่วยกัดกินพวกสาหร่ายตรงนั้นเนี่ยออกไป ทำให้ปะการังเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี หรือนักเรียนเลือกเป็นลิงกับต้นไม้ ลิงก็ใช้ต้นไม้ในการที่อยู่อาศัยใช้ต้นไม้ในการหาอาหาร นะครับต้นไม้ก็ได้ประโยชน์จากลิงก็คือการเจริญเติบโตการแพร่พันธุ์เพราะว่าลิงก็จะกระโดดไปต้นอื่นๆแล้วก็ไปถ่ายอุจจาระเอาไว้ ต้นไม้ก็ไปงอกขึ้นตามที่ต่างๆเห็นไหมครับนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันนักเรียนสามารถเลือก1วิดีโอแล้วก็ บันทึกลงไปในหน้า96ได้ นะครับตามตัวอย่างที่ครูต้อมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนยังสงสัยสามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับครูต้อมอธิบายไว้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับบริเวณที่มีสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดอาศัยอยู่รวมกันเราเรียกว่าแหล่งที่อยู่ แหล่งที่อยู่ก็คือแหล่งที่รวมตัวกันของสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดครับ บ้านของนักเรียนเองก็ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่เหมือนกันนะเพราะบ้านของนักเรียนเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิด หนึ่งบ้านของนักเรียนต้องมีมนุษย์ บ้านของนักเรียนต้องมีต้นไม้ แล้วที่บ้านของนักเรียนถ้านักเรียนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงนกเลี้ยงปลาเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกแมงสาบหนู ถือเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งสิ้นบ้านของนักเรียนอาจจะเลี้ยงไว้หลายชนิด งู ใช่ไหมจิ้งกือไส้เดือนเห็นไหมบ้านนักเรียน ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่ ของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลยแต่นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นมัน เห็นไหมครับ สุดท้ายครับสรุปบทเรียนครับ บริเวณที่สิ่งมีชีวิตหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันนั้นเรียกว่าแหล่งที่อยู่ครับนักเรียน ในแหล่งที่อยู่แหล่งหนึ่งเนี่ยอาจจะพบว่ามีสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กันในด้านต่างๆเช่น การกินกันเป็นอาหาร เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่สืบพันธุ์เป็นที่เลี้ยงดูลูกอ่อนหรือเป็นที่หลบภัยนั่นเองครับผม และนี่ก็คือเนื้อหานะครับที่ครูต้อมนำมา สอนให้นักเรียนเรียนรู้ในวันนี้นะครับ